พาคุณผู้ชมมาเบิงปัญหานอมินี ปัญหานอมินีเพิ่นบอกว่าคือการที่คนต่างด้าวใช้คนไทยบังหน้าถือครองที่ดิน ซึ่งส่งผลให้ราคาที่ดินสูงขึ้น กระทบความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และกะเรื่องของการจำกัดโอกาสของคนไทยในการแก้ไขปัญหานี้ มีหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบ ซึ่งทางผู้ตรวจการแผ่นดินเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาขจัดปัญหาดังกล่าว ที่จะส่งผลกระทบต่อคนไทยสิเป็นแนวใดติดตามได้จากคลิปนี้ค่ะ
เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมที่ดินในแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของไทย ถึงมีราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของที่ดินตัวจริง ปัจจุบันมีคนต่างด้าวถือครองที่ดินในไทยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก โดยอาศัยช่องทางการเป็นตัวแทนอำพราง หรือนอมินีของคนไทย ซึ่งไม่เพียงส่งผลต่อราคาที่ดิน แต่ยังกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และการเข้าถึงที่ดินของคนไทยเอง โดยตัวแทนอำพรางมีวิธีการดำเนินการที่ซับซ้อนหลากหลายรูปแบบ คือ 1. ในรูปแบบนิติบุคคล คนต่างด้าวจะจัดตั้งบริษัทโดยถือหุ้น 49%ส่วนอีก 51%เป็นชื่อคนไทย พร้อมกำหนดให้หุ้นของคนต่างด้าว มีสิทธิออกเสียง และอำนาจบริหารมากกว่าคนไทย 2. การแบ่งที่ดินเพื่อเลี่ยงกฎหมาย โดยแบ่งแปลงไม่เกิน 9 แปลงต่อครั้ง จากนั้นจึงตั้งบริษัทในเครือ เข้าถือครองที่ดินแต่ละแปลง แล้วใช้วิธีโอนหุ้น แทนการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน เพื่อยากต่อการตรวจสอบ 3. ในรูปแบบบุคคลธรรมดา โดยคนต่างด้าวจะสมรสกับคนไทย แล้วให้คู่สมรสถือครองที่ดินแทน โดยเฉพาะในพื้นที่สวนผลไม้ ซึ่งให้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจสูง
ปัญหาเรื่องนอมินีหรือตัวแทนอำพรางได้ขยายวงไปอย่าง มากและรวดเร็ว แล้วธุรกิจเหล่านี้หลายอันก็ มีคำที่พูดว่าเป็นธุรกิจศูนย์เหรียญหรือเป็นอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญก็คือรายได้มูลค่าเพิ่มไม่ได้ตกอยู่ในประเทศไทยเลยนะครับตลอดทั้งสายมีการส่งออกไปต่างประเทศหมด เรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวกันมากๆก็คือในภาคเกษตร โดยเฉพาะสวนผลไม้สวนทุเรียนสวนมังคุดนอกจากต่างชาติมา ตั้งลงเป็นผู้แทนแล้ว กลายเป็นเจ้าของสวนไปด้วย มาตรการระยะสั้นเร่งด่วนก็คือ1ตรวจสอบ ฐานะทางการเงิน แล้วก็ประวัติการทำธุรกิจของผู้ถือหุ้น บางทีเป็นคนขับรถเป็นพนักงานในระดับที่ไม่สูงมาถือหุ้นซึ่งฐานะทางการเงินไม่น่าจะอยู่ในฐานะที่มาเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทได้ ซึ่งเดิมในการตรวจสอบไม่ชัดเจน ประเด็นสุดท้ายคือการแก้กฎหมายปัจจุบันที่มีอยู่ ซึ่ง น่าจะใช้เวลาไม่มากนัก เช่นกฎหมายที่ดิน ซึ่งการลงโทษน้อยนะครับ เดิมก็แค่ปรับ 50,000 บาท เป็นต้นก็เสนอให้เพิ่มโทษเป็นปรับเป็นหลักล้าน แล้วก็จำคุกไม่เกิน 3 ปี
เพื่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้มีข้อเสนอแนะดังนี้ บูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ตั้งทีมเฝ้าระวังและใช้มาตรการบริหารเชิงรุก จับตากลุ่มทุนในภาคเกษตร ปรับปรุงกฎหมายให้ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ออกระเบียบเฉพาะเพื่อป้องกันธุรกรรมอำพราง ตรากฎหมายเฉพาะและจัดตั้งหน่วยงานพิเศษ เพื่อตรวจสอบการทำธุรกรรม ร่วมกันแก้ปัญหาตัวแทนอำพราง เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยให้เป็นของคนไทยอย่างแท้จริง สายด่วน 1676 ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน